I'm a fucking crazy shit.
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Attack Hole หลุมดำดูดกระสุนยิงคู่ต่อสู้ นั่นเองครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ใช้หลุมดำของเรานั้น ในการเก็บรวบรวมอาวุธต่างๆ และใช้ในการยิงกำจัดเหล่าศัตรูที่เราจะได้พบเจอ เราจะต้องสะสมอาวุธให้ได้มากที่สุด เดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมนี้จะน่าสนุกแค่ไหนกันนะทุกคน เริ่มมานะครับผมเก็บกระสุน มาเก็บลงไปให้หมด ตอนนี้อุ้ยใหญ่ขึ้น เรียบร้อย เอาละบอสไฟ โอ้โหเราก็กดค้าง ยิงกระสุนใส่หน้า <laughs> แล้วก็เก็บศพ โอ้โหตอนนี้ปลดล็อกกระสุน shotgun นี่ มี skin ใหม่กันด้วยทุกคน อุ้ยแล้วก็คูณเงินได้ด้วยนะสำหรับตอนนี้นี่แม่น่าจะเป็นของจริง เราจะต้องทำการอัปเกรดเวลาครับผม นี่ up size ของหลุมดำแล้วก็บวก power ส่วนเงินที่เราเหลือก็ นี่ up ไปให้หมด ลุย เริ่มมานะครับ ตอนนี้อุ้ยต้องขยายใหญ่ก่อน เราจะได้เก็บกระสุน shotgun ได้ครับผมโอ้โหนี่กระสุนเล็กๆก็จำเป็น ส่วนกระสุน shotgun นี่น่าจะมีพลังทำลายล้างครับผม มานั่นแหละสุดยอด อุ้ยเก็บของขวัญ โอ้ยปากธานอสมาบอสไฟ ตัวอะไรวะเนี่ยยิงกระสุนปืนกล ไม่ตายครับผม ยิง shotgun โอ้โหล่วง กินศพเรียบร้อยอุ้ยชูริเคนเอาปากธานอสไม่เอ่ยไม่เป็นไร เดี๋ยวมาเก็บเงินแล้วก็อัพหลุมดำกันต่อนะครับสำหรับคราวนี้นี่เดี๋ยวเราก็นี่อัปเกรดหลุมให้แบบว่าเยอะๆแล้วก็เพิ่มเวลา ได้ครั้งละ1วิ นี่บวก power ครับผมนี่ไปเลยเพื่อน ตอนนี้เก็บตั๋ว ชูริเคนเริ่มได้ครับผม ตอนนี้ เราจะต้องเก็บปั๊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 บนี่ชูริเคนนี่น่าจะเป็นอาวุธที่ร้ายแรงครับผมเป็นอาวุธระดับใหม่ ยังไงก็น่าจะดีครับผม เก็บไปให้หมด โอ้โหปากกว้างมาต่อเวลาอีกประมาณ5วินาที เอาละเก็บให้ได้มากที่สุดนี่บอสไฟ อุ้ยหุ่นยนต์อะไรวะเนี่ย มายิงกระสุนธรรมดาวิ่งไม่ค่อยเข้า ลูกสองครับผม แล้วก็ชูริเคนโอ้โห หม่ำสบายสบายตอนนี้ปลดล็อกลูกระเบิด ปลดล็อก skin โอ้โห ปากสิงโตอันนี้น่ารักใช้ดูแล้วกันนะ เพิ่มเงินกันอีกนี่คืออะไรเอ่ย เหมือนจะมีแบบว่าให้เราใช้ตั๋วเล่นกับผู้เล่นคนอื่นแล้วก็เอาเหรียญมาสร้างหมู่บ้านหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้มาแล้วจ้า หุยตามหา player ครับผมแม่เจ้าหลุมดำจอมเขมือบเป็นการแบบว่าแข่งขันต่อสู้ ไปหลุมดำปากสิงโต ตอนนี้เราจะต้องขึ้นเป็นที่หนึ่ง ด้วยการกินทุกอย่าง มาไปเลยเพื่อนงับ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  โอ้โห พวกอุปกรณ์ทหาร อุ้ยกินรถกินอะไรต่างๆเริ่มออกมาข้างนอกอุ้ยใหญ่โตครับผม มา เขมือบหลุมดำตัวอื่น เฮ้ยตายซะเถอะ ตอนนี้นี่กินบ้านยังไม่ได้ครับผม ต้องตัวใหญ่กว่านี้โอ้เริ่มกินตู้ นี่กินค่ายทหารว้าว กินบ้านได้แล้วเพื่อน ตึก เริ่มจะถล่มกินเต็นท์ได้หรือยังยังไม่ได้ซอมบี้เรียบร้อย กินรถกินรถกินทุกอย่างที่ขวางหน้าครับผม งับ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  เฮ้ยรีบตัวโตขึ้นสิเอา ได้500ครับผม คราวนี้ แม่พักครึ่ง โอเค มาเขมือบเขมือบ2ตัว แล้วก็เริ่มกินบ้าน ไปด้านบนนี่ลองเดินทางดูสิ ก็มีแบบว่าโอ้โหของที่พอจะกินได้ครับผม เอาละเวลากำลังจะหมด ตอนนี้ก็กินเท่าที่ได้ไปก่อน4 3 2 1โอ้ยหมดเวลาได้ที่1ครับผมแล้วก็เอาเหรียญนี่สร้างหมู่บ้านว้าว ยอดเยี่ยมจริงๆและนี่ก็คืออุ้ยพวกกระสุนต่างๆเราสามารถที่จะอุ้ย Noob Pro Hacker เป็นกระสุนพิเศษที่รุนแรงมากขึ้น มีระเบิดมีปืนอะไรต่างๆและนี่ก็คือตัวละครนะครับผม Pro Hacker โอ้โห จากหลุมธรรมดานี่เราจะเป็นหลุมขั้นเทพกันได้ด้วยไปเลยเพื่อนคราวนี้ด่านการเก็บเงิน โอ้โห แท่งทองคำแสนอร่อย มาดีมาดีงับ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  ถุงทองเบลเลอร์เข้าปากมาให้หมดเอ้ยเอ้ยเหลือเวลานิดเดียวว้ายกินกล่องสมบัติไม่ทันมาปราบศัตรูกันต่อผมมีการใช้แม่เหล็กสำหรับคราวนี้นี่อัพอะไรต่างๆปั๊บปั๊บปราบ สักขั้นนี้กำลังดีลุย น่าจะผ่านหู เจอพลังแม่เหล็กดูดทุกอย่าง เฮ้ยทั้งระบงระเบิด มานี่มานี่อุ้ยยอดเยี่ยม ระเบิดเป็นจุน คราวนี้นี่ศัตรูจะได้เจอกับระเบิดที่แสนจะรุนแรง นี่อาวุธใหม่ของเราต้องใช้ระเบิด ท่าทางศัตรูคราวนี้น่าจะไม่ธรรมดา ว้าว ดูดเกลี้ยงครับผม มาแล้วเพื่อนหุยบอสระเบิดตัวนี้ ยิงกระสุน ลูกซอง ชูริเคน ไม่ค่อยสะเทือน เอาระเบิด เป็นร้อยลูก เฮ้ย โคตรขี้โกง ต่อไปเป็น cherry bomb เดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนหลุมกันบ้างครับผม จะว่าไป เดี๋ยวเราทำการดูโฆษณาเพื่ออัปเกรดระเบิดอะไรต่างๆกันดีไหมนี่ระเบิดใหม่กลายเป็นระเบิดน้ำหอม ส่วนตัวละครนี่เราก็จะใช้เป็นโจ๊กเกอร์ละกันนะ บวก power นี่ได้โจ๊กเกอร์มาแล้วจ้า สำหรับคราวนี้ อัพปากกว้างๆครับผม นี่กว้างสุดๆ บวกเวลากันด้วย แม่เดี๋ยวไม่พอ เกือบ 30 วิไปเลยจ้า คราวนี้รีบกลืนกินครับผม ของขวัญอุ้ยกลายเป็นธานอสแบบ แป๊บเดียวเท่านั้น กินระเบิด ลูกใหญ่ๆ โตๆเขมือบให้เกลี้ยงงับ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  อุ้ยเหลือ8 วิ เฮ้ยระเบิดลูกโตต้องไปกินกันอีก อยู่ไหนกันหมด เฮ้ย บอสไฟนะจ้า อุ้ยหุ่นยนต์ถือปืน กระสุนสาดเข้าไป มาลูกซองอุ้ยเกือบครึ่งหลอด ชูริเคนนะผม โอ้ย โอ้ย มาใกล้ๆนี่สาดจนหมด ได้ปืนแล้วจ้า กินปืนเข้าไปนี่แล้วจะใช้ยิงยังไงนะ เอาละตอนนี้นี่อาวุธขั้นเทพแฮกเกอร์กันหมด ต่อไปตัวละคร เอาเป็น Black Panther แล้วกันนะ จะได้บวก speed นิดหนึ่ง มาแล้วจ้า แล้วก็ตอนนี้นี่ ลุย อัพปาก อัพเวลา อัพ power ตอนนี้นี่ โอ้โห กระสุนพิเศษ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย อัปเกรดเลื่อนขั้น อุ้ย ระเบิดอันใหม่ แล้วปืนนี่ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย เจอปืนแล้วเพื่อน เก็บปืนไปด้วย ปืนเนี่ยแหละ น่าจะเป็นอาวุธที่โหดสุดๆ โอ้โห กินหมด หมดเกลี้ยงครับผม โอ้โห ตัวโล่ กระสุนพิเศษไม่สะดุ้ง เอา ช็อตกันถ่าน โอ้ย ดอกไม้ นี่ โดนหมด ได้รับกับระเบิด ไปเลยจ้า คราวนี้ รีบ up level นั่นแหละ แม่พลังแม่เหล็กนี่ช่วยเราสุดๆอุ้ย แม่กับระเบิด ท่าทางจะยากต้องรีบอัพต้องรีบอัพไม่งั้นกินไม่ถึง นั่นแหละ อู้ได้แล้วเพื่อน นี่ตอนนี้ก็ดูดให้หมด ดูดให้เกลี้ยงจะหมด เกือบหมดจอเจอโอ้โหเจ้าตัวนี้ นี่ขว้างระเบิดโคตรแรงยิงกระสุนโอ้โห ไปให้หมด ยิงให้เกลี้ยง สาด แล้วก็เขมือบได้รับปืนกลยูซี่ครับผมเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในเกมนี้ก็เรียกได้ว่าได้เห็นหลุมดำดูดอาวุธกันแบบ สะใจกันเลยใช่ไหมสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะแม่เพลิดเพลินสำหรับเกมนี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีหาเกมสนุกๆมาแนะนำกันอีกนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ